Test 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 มีใครเข้ามายัง เดี๋ยวพอดีจะ ส่งภาพสองภาพนี้คืนกับเจ้าของนะครับ ผมไม่รู้มีคนเห็นไหมนะ มันเป็น งานเก๊ห่าง ทั้งสองภาพเลยนั่นแหละ แต่ดูเหมือนว่ามีการปรับปรุงขนาดของ รูปถ่ายนะ มีขนาดใกล้เคียงขึ้น เมื่อก่อนเนี่ยมันจะขนาด เล็กกว่านี้แล้วก็เลี่ยมชิด มันจะเห็นชัด ทีนี้มันก็ปรับปรุงให้แบบ ขนาดเริ่มได้แล้ว ขนาดเริ่มได้แต่ภาพยัง ห่างไกล สำหรับคนที่ไม่เคยเห็นเนี่ย ค่อนข้างลำบากนะบางทีมันก็ถ่ายรูป โดยใช้มือถือเนี่ยเราก็ไม่เห็นรายละเอียด มากนักนะ เดี๋ยวดูตัวนี้ เนี่ย แล้วก็ดู ภาพแท้เห็นไหม พอมาเทียบแล้วเนี่ยมันต่างกัน มาก ภาพแท้มันสวยดูง่ายจากวัด สี เม็ดสีมันจะสดใสเห็นไหม มันจะมีความอิ่มตัวสูง ส่วนงานเก๊เนี่ยมันจะ ค่าสีของเม็ดสีมันยังไม่ได้เปอร์เซ็นต์สีอ่ะ มันยังไม่ได้ เนี่ย เปอร์เซ็นต์สีมันจะห่างกันเยอะ แม้กระทั่งทองนี่ก็ยังไม่เหมือนเลยนะ อันนี้แท้นะ แล้วดูทองของ งานเก๊เห็นไหม ไม่มีอะไรเหมือนเลยนะครับ ไอตัวยันน่ะไม่ต้องไปดูหรอกมันเดี๋ยวนี้มันสแกน ทำได้ใกล้เคียงแล้ว ทำง่าย ตัวยันเนี่ย ไปดูงานที่มัน ทำไม่ได้คือเป็นพวกเม็ดสกรีนของภาพเนี่ย เมื่อวันก่อนก็เพิ่งคุยกับกลุ่มใน เพื่อนลงพิมพ์อ่ะ เขาว่าเม็ดสีเนี่ยมันจะเป็นสีสีใช่ไหมเม็ดสีดำ สีเหลืองสีน้ำเงินสีแดง เวลาผ่านเครื่องไปเนี่ยมันก็ต้องผ่านการพิมพ์ ถ้าเป็นสีสีก็พิมพ์4ครั้งนะ อันนี้ผมว่า เผื่อเจ้าของเขาจะดูด้วยไงว่า จะได้รู้ว่ามันต่างกันเยอะนะครับ ไอ้สองใบเนี่ยผม <coughs> จำไม่ได้ว่าเคยมีคนส่งให้ดูหรือยังนะ ก็เลยขอ ยืมมาถ่ายอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวก็ต้องไป ส่งพัสดุ นะครับอันนี้มาทดลอง Live เล่นๆดู นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปเป็น จริงจังเป็นเรื่องเป็นราวไปเลยเนาะเพราะว่าตอนนี้ รู้สึกว่า Facebook มันไม่ค่อย แสดงหน้า โพสต์ที่เราเคยโพสต์เก่าๆไว้เงี้ยมันไม่ค่อยขึ้นไง มันเหมือนจะให้เรา ทำเป็นคลิปเป็นอะไรเงี้ย แต่ผมเทียบไว้เยอะนะเทียบเป็น10โพสต์เลยนะหลายสิบโพสต์บางคนอาจจะหาไม่เจอ พยายามกดที่แท็กอะผม จะติดแฮชแท็กไว้เนี่ย มันก็จะได้ขึ้นโพสต์เก่าๆของผมมานะ ไม่รู้ได้ยินกันหรือเปล่านะ ไอชุด2ชุดอะไรเนี่ยไม่ต้องไปเล่นหรอกครับนะ ทางวัดก็บอกว่า ทำครั้งเดียว นะอย่าไปเชื่อ งานตัวนี้มันก็เคยขายมาก่อนเมื่อก่อนมันก็ไม่ใช้มุกนี้หรอกไอชุด2ชุด3อะไรเนี่ย พอเขาเปิดเผยมาเทียบให้ดูช็อตต่อช็อตมันก็ไม่ใช่ละงานคนละอย่างละ ถ้าไองานชุดนี้มันมี ตั้งแต่แรกนะเราต้องเจอกันตั้งแต่ปี58 59 60 61อะไรเราต้องเจอแล้วนะ มันไม่ได้เพิ่งมาเจอไม่นานนี้ โอเค ผมไปส่งของก่อนละกัน ให้ดูภาพแท้อีกทีแล้วกันก่อนไป ดูภาพแท้แล้วกันเนาะ นี่ของแท้มันอย่างนี้ เห็นทองไหม บางทีดูทองก็แทบจะบอกได้เลยว่าอันไหนภาพเก๊ภาพแท้นะ นี่แท้จากวัดนะ ไปละ เก็บ ไปดีกว่า